ครับก็กลับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับกับเหรียญที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ ก็คือเหรียญซิกนะครับหรือว่าที่เรียกกันว่าสี่อัดนั่นเองนะครับ สมัยรัชกาลที่5เนาะเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นที่มีคำว่าจปรนะครับก็จะมีหลายชนิดราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิกเซี่ยวโสรโสรสก็ตามนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเหรียญซิกซึ่งเป็นเหรียญที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ เหรียญนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่ถูกผลิตมาก่อนเหรียญเนื้อเงินร5ทั่วไปที่ท่านผู้ชมเคยเห็นมานะครับ แล้วก็ถูกผลิตมาก่อนเหรียญทองแดงพระสยามเทวาธิราชนะด้วยนะครับ รุ่นนั้นเนี่ยจะถูกผลิตมาหลัง อันนี้ผลิตมาก่อนนะครับ เหรียญนี้นะครับผมเพิ่งได้มานะครับ เห็นในงานประมูลต่างประเทศก็เลยประมูลมานะครับ โชคดีที่ไม่ค่อยจะเรียกว่าไม่ค่อยมีคู่แข่งก็ไม่ถูก ไม่มีคู่แข่งเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ ตั้งไว้ที่ราคา 600 US ดอลลาร์ ก็ผมก็เคาะเดียวมาได้ 600 US ดอลลาร์ แต่ว่ามันต้องบวกค่าดำเนินการค่าภาษีอีกนะครับ 20% รวมค่าส่งนู่นนี่อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเงินในกระเป๋าก็หายไปอยู่นะ เพิ่งมาถึงเมื่อวานซืนนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็เลยได้นำคลิปมาทำให้ท่านผู้ชมดูสักนิดสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกด้วยนะว่าราคาเหรียญนี้นะครับเท่าไหร่นะครับ ถือว่าเหรียญนี้ที่ผมได้มานะครับ เป็นเหรียญซิกที่สภาพดีทีเดียวนะครับ ผมเคยมีอยู่เป็นเหรียญที่เป็น environmental damage นะ ได้เกรด environmental damage มานะครับ ก็จริงๆมันสวยนั่นแหละ เพียงแต่ว่าสภาพมัน เกรดยังไม่ดีเท่าตลับนี้นะครับแต่ตลับนี้นี่มัน MS 62 นะ อยู่ในสภาพ mint state นะครับ เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับ ก่อน เขาเรียกว่าใกล้เคียงกับตอนที่ถูกปั๊มออกมาเลยนะครับ อาจจะมีร่องรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยยังถือว่าติด MS อยู่ ซึ่งผมบอกไว้เลยว่าเหรียญที่อยู่ในสภาพ MS นะ เหรียญซิกนะครับ หายากมากนะครับ ในระบบเนี่ยมี 30 กว่าเหรียญนะ ระบบ PCGS นะครับ มี 30 กว่าเหรียญ ทั้งที่ตอนที่ผลิตมาเนี่ยน่าจะเยอะทีเดียวนะครับ หลักแสนหลักล้านน่ะ ผมว่าเนาะ แต่ว่าก็เหลือมาจนปัจจุบันเนี่ยน้อยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวมาให้ดูข้อมูลกันดีกว่า อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราไม่พูดเปล่าๆ เราเอาข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเอาไว้ข้างๆก่อน เดี๋ยวเราจะเอาเหรียญมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคามันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นไปอย่างที่ผมว่าไว้หรือเปล่านะครับ เหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญ เดี๋ยวขอลดลงนิดนึง เหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญซิกนะครับ หรือว่าสี่อัดนะครับ ผลิตในปี 1874 นะครับ ซึ่งก็ผลิตก่อนเหรียญ1บาทที่ผมบอกไป แล้วก็ผลิตก่อนเหรียญยุคพระสยามเทวาธิราชด้วยนะครับ ก็ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีขนาดใหญ่มากนะครับ 39 มิลลิเมตรทีเดียวนะครับ สภาพ UNC คือปั๊มออกมาใหม่ๆเลยเนี่ยนะครับ ถ้าสภาพเหรียญที่ระดับนั้นนะครับ ราคาต้องมี 50,000 ถึง 60,000 บาทถึงจะซื้อได้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกระดับพวกเหรียญเสี้ยวนะครับ อันนี้จะเป็นพวกเหรียญเสี้ยวนะ อันนี้ซึ่งวันนี้ไม่ได้พูดนะครับ นะผมก็ยังหาสภาพดีๆไม่ค่อยได้เนาะ ตอนนี้เอาเหรียญซิกนี่ไปก่อนนะครับ ซึ่งถ้าอันนี้คือผลิตปี 1874 ใช่ไหม แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าไม่ได้โม้นะครับ อันนี้ถ้าเป็นเหรียญบาท เหรียญบาทธรรมดา 1 บาทที่ท่านผู้ชมเห็นบ่อยๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพวกนี้เนี่ยจะถูกผลิตปี 1876 เห็นไหมผลิตมาทีหลังนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญตัวที่เขาเรียกว่าพระสยามเทวาธิราชนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ถ้าเป็นพระสยามเทวาธิราช ก็จะถูกผลิตมาในช่วงปีขอโทษนะครับนี่พระสยามเทวาธิราชนะครับ ก็จะถูกผลิตมาในช่วงปีคศ 1887 ก็จะอยู่ในช่วงหลังแล้ว โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับก็ท่านผู้ชมก็รู้แล้วนะครับว่าเหรียญพวกนี้เนี่ยนะครับสภาพเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นสภาพ Mint State เนี่ยระดับก็ต้อง 30,000 ถ้า MS 62 นี่ต้อง 30,000 ขึ้นแหละนะครับ จะมาแบบว่าหมื่นกว่าบาทนี้ไม่มีหรอกเหรียญซิกนะ ถ้าเป็นเหรียญเสี้ยวพอว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญซิกนี่ก็คือขนาดใหญ่สุดละนะครับ ยังไงก็ตามถ้าติด MS ก็ต้องประมาณ 30,000 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็สภาพ MS 64 ที่ผมเคยเห็นในงานประมูลนะครับ ของประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ MS 64 จบงานประมูลประเทศไทยไป 40,000 บาทถ้วน ไม่รวมค่าดำเนินการค่าภาษีอีก 10.7% นะครับ เพราะฉะนั้นรวมๆแล้วก็ตก 45,000 บาท MS 64 นะ แล้วก็เชื่อว่ามันจะมีมูลค่ามากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันหายาก โอเคนะครับ ถ้างั้นก็สั้นๆนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่าครับ ถ้าท่านผู้ชมเจอเหรียญพวกนี้นะครับ มีเงินอยากที่จะได้มาก็ผมแนะนำว่าตัวนี้เก็บได้นะครับ เก็บได้อยู่นะครับ ราคามันจะขึ้นไปเรื่อยๆ หายากเนาะ ในระบบ PCGS เนี่ยนะครับ มีระบบ MS 62 เนี่ยแค่ 6 เหรียญเองนะครับ แล้วก็มีเกรดที่สูงกว่านี้9 เหรียญนะครับ นอกนั้นก็จะต่ำกว่านี้ทั้งนั้นเลย โอเคนะครับ ถ้างั้นก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ